อืม แล้วก็มาถึงตอนที่ ท่านผอ.ท่านมาถึงสวนพนาวัดแล้ว แล้วท่านก็เล่าเรื่องราวให้ฟังกับบ้านเมือง ของลูกในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้สี่อำเภอของจังหวัดสงขลากำลังร้อนระอุ ด้วยไฟของการก่อการร้าย คือความจริงแล้วมนุษย์กับมนุษย์เนี่ยไม่ได้เป็นศัตรูกันนะ มนุษย์กับมนุษย์เนี่ย แต่ทำไม มารบราฆ่าฟันกัน ก็เพราะว่า มีอวิชชา พญามารก็ส่งอวิชชาเข้ามาบังคับ กระแสกิเลสเนี่ย ทำให้มนุษย์ ไม่มีความรู้ และไม่รู้ ว่าตัวเองไม่รู้ ว่าเกิดมาทำไมอะไรคือเป้าหมายของชีวิตและจะไปสู่เป้าหมายชีวิตนั้น ได้อย่างไร ไม่รู้ทั้งเรื่องในอดีตที่ผ่านมาเราเคยเวียนว่ายตายเกิดไหม แม้ปัจจุบันก็ยังไม่รู้เลยเดินดำเนินชีวิตอยู่ด้วยความไม่รู้นะ เรากำลังถูกโลภะโทสะโมหะ บังคับบัญชาอยู่ และต่อไปในอนาคตเกี่ยวกับเรื่องวิบากกรรมอะไรต่างๆมันจะส่งผลเป็นยังไงจากการกระทำของตัว ความคิดคำพูดและการกระทำกายวาจาใจในอนาคตก็ไม่รู้อีกเหมือนกัน ไอ้เพราะความไม่รู้ตรงนี้รวมทั้งไม่รู้ว่า แล้วใครล่ะเป็นศัตรูที่แท้จริง ของมวลมนุษยชาติ เป็นศัตรูร่วม ซึ่ง เราจะรู้คำตอบนี้ได้นี่นะจ๊ะ นอกเหนือจากฟังคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นความรู้สากลที่ทุกคนต้องศึกษา เป็นศาสนาประจำโลกอืมนี่นะจ๊ะ เพราะทุกคนต้องศึกษานะ <laughs> จึงจะรู้ได้ หรือ ทำใจหยุดนิ่งภายในซึ่งเดี๋ยวจะกล่าวต่อไป เพราะท่านผอ.ได้ไปถึงเนี่ยตรงนั้น คือทำใจหยุดนิ่งๆอยู่ภายใน แล้วเข้าไปถึงพระรัตนตรัยในตัว ความลับของชีวิตดังกล่าว ก็จะถูกเปิดเผยและเราก็จะรู้ว่าศัตรูที่แท้จริงเป็นศัตรูร่วมของมวลมนุษยชาตินั้น คือใคร อยู่ที่ไหน และมีวัตถุประสงค์อะไร และทำอย่างไรจึงจะชนะสิ่งเหล่านั้นได้ ด้วยตัวของตัวเองแล้วก็เป็นอยู่ได้ตัวของตัวเองได้ เมื่อใจหยุดนิ่งอยู่ภายในนะจ๊ะ เราก็จะไปรู้ตรงนั้นแต่ตอนนี้ ขอเรียนให้ทราบว่า มนุษย์กับมนุษย์ไม่ได้เป็นศัตรูกัน แต่เพราะความไม่รู้ดังกล่าวนี่แหละ จึงเกิดเหตุการณ์ร้ายอย่างนี้ ยังมีสิ่งที่อยู่ฉากหลัง ซึ่ง เป็นแหล่งกำเนิดของความคิดคำพูดและการกระทำของมนุษย์อยู่ ที่เรายังไปไม่ถึงตรงนั้นแหละ ที่เขา ทำให้มนุษย์กับมนุษย์ลบกันเองอย่างนี้ ลบกันเองยังไม่พอยังมีวิบากกรรมต่อกันอีกเอามาผูกโยงเอาไว้ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนเนี่ย ควรจะเข้าไปศึกษาเรียนรู้ ซึ่งเป็นความรู้ภายในที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ โดยวิธีง่ายๆแค่ทำหยุดใจสบายๆเท่านั้นแหละ พอไปถึงณตรงนั้นแล้วเราก็จะรู้เรื่องราวตรงนี้ได้นะจ๊ะ ทีนี้ก็มาถึงท่านขึ้นมาปฏิบัติแล้ว ครั้นได้เวลาปฏิบัติธรรม มาถึงณตอนนี้แล้ว ลูกได้เห็นความกระตือรือร้นของเพื่อนผู้นำบุญ ได้เห็นความตั้งใจสวดมนต์ทำสมาธิ ได้เห็นวัตรปฏิบัติอันงดงามของพระอาจารย์ ได้สัมผัสความเอาใจใส่ดูแลของพี่เลี้ยง เราทุกคนซาบซึ้งตื้นตันใจมาก วันแรกลูกนั่งสมาธิ ด้วยความปลอดกังวล ใจนิ่งสบาย วันแรกนะ พอเข้าสู่วันที่สอง วันนี้ก็ยังคงนิ่งอยู่ ไม่มีความคิดอื่นเข้ามา แต่มีสิ่งอื่นเข้ามาแทนที่ไม่ใช่ความคิด คือ ความเมื่อย และความปวดขา มาเป็นเพื่อนกายและเพื่อนใจ พอเข้าสู่วันที่สาม วันนี้ ลูกก็ตัดใจ มันตายจาก ใจของลูกไม่ได้ไปอยู่ที่ขาแล้วเออ ใจลูกยังคงนิ่งอยู่ ดูดูนะจ๊ะดูอานิสงส์และดูประโยชน์ และดูอานุภาพของความนิ่ง ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นเป็นอย่างไร ลูกเริ่มต้นนั่งโดยการเอาใจไปไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ถูกต้อง ของมวลมนุษยชาติ ถ้ามวลมนุษยชาติทุกคนเอาใจมาอยู่อยู่ที่ตรงนี้ตรงฐานที่เจ็ดตรงนี้ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ถูกต้องความคิดก็จะทำให้ถูกต้อง ความคิดก็จะถูกต้อง คำพูดก็จะถูกต้องการกระทำก็จะถูกต้อง สิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับโลกใบนี้ นี่เดี๋ยวดูท่านผอ.นะจ๊ะ เอามาอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องแล้ว เดี๋ยวจะใช้ตำแหน่งที่ตัวได้อยู่มีอยู่เนี่ย ในฐานะอะไรก็แล้วแต่ไปทำสิ่งที่ถูกต้อง แล้วนึกภาพองค์พระอยู่ในกลางดวงแก้ว คือทำความรู้สึกว่ามีพระอยู่ในกลางดวงแก้ว ลูกปล่อยใจไปสักพักหนึ่ง ณเวลานั้น ลูกรู้สึกเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างกำลังหยุดนิ่ง เหมือนโลกกำลังหยุดหมุน ไม่มีตัวลูก ตัวลูกหายไปไหนก็ไม่รู้ เห็นไหมจ๊ะ โล่งไปหมดเลย คือถ้ามีความรู้สึกว่าเราเนี่ยไม่มีตัวตนหรือไร้ตัวตน ความทุกข์ก็จะล่มสลายไป เพราะความสุขจะมีอยู่เมื่อเรามีความรู้สึกว่าเรามีตัวมีตน นี่ หายไปหมด ไม่ว่าจะหิวกระหายโศกเศร้าเสียใจคับแค้นใจรำพิไรลำพันธ์อะไรต่างๆ มันจะเกิดขึ้นต่อเมื่อ เรายังมีความรู้สึกเรา มีกายของเราอยู่ แต่ตอนใดหยุดนิ่งอย่างนี้นะจ๊ะ แล้วตัวหายไปเลยโล่งไปหมด สิ่งเหล่านั้นก็จะหายไป ลูกรู้สึกแต่ว่าจิตของลูกอยู่ที่กลางกาย ตรงกลางองค์พระแก้วใสที่ท่านนั่งสมาธิอยู่ในกลางดวงแก้ว เหมือนกับว่าโลกหลับหลับตาลงแล้ว เห็นแต่องค์พระในกลางดวงแก้ว แล้วอยู่ๆจิตที่หยุดนิ่งอยู่นั้น ก็เกิดแสงสว่างชั่วแวบตา วาบขึ้นมา ที่ดวงแก้วของลูก แสงเกิดเห็นไหมจ๊ะ มันน่ามหัศจรรย์ที่หลับตาแล้วเห็นแสงสว่างภายใน วันใดที่มนุษย์หลับตาแล้วเห็นแสงสว่างนะนะจ๊ะไม่มืด วันนั้นโลกก็จะสว่างด้วย เป็นแสงที่เย็นตา ลูกมองอยู่นานจนแสงนั้นหายไป ลูกมีความสุขมาก นี่เป็นประสบการณ์ครั้งแรกของการฝึกสมาธิของลูก ความนิ่งและความสบายแสงสว่างที่ลูกเห็น ทำให้ลูกรู้สึกว่าที่ศูนย์กลางกายที่นี่แหละคือหลุมหลบภัยของลูก เป็นที่ที่ลูกวางได้หมด เป็นที่ปลอดภัยที่สุด เป็นที่ไว้ วางใจ นี่แต่จะเอาใจไว้ก็ต้องไว้ที่ศูนย์กลาง กายฐานเจ็ดถ้าจะเอาใจไปวางก็ต้องวางที่ ศูนย์กลางกายฐานเจ็ด เพราะนั้นที่ไว้ วางใจมีอยู่ที่เดียวคือ กลางกายฐานที่เจ็ดจ้ะ ซึ่งจะเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดเลย นี่จ้ะ แปลว่าใจนี่จะต้องคลายความผูกพันทุกสิ่งหมดเลยแต่เดิมเราเอาใจไปวางไว้ที่คน ไว้ที่สัตว์ ไว้ที่สิ่งของ ไว้ที่ ลาภ ยศ สรรเสริญอะไรต่างๆเหล่านั้น ปรากฏว่าเราไม่ได้เจอความสุขเลย ตรงนั้นไว้วางใจไม่ค่อยได้ เอาใจไปวางไว้แล้วก็วางผิดที่แล้วเป็นมีปัญหา ถ้าวางถูกที่มีปัญญา นี่นะจ๊ะ แล้วก็พาให้มีความสุขด้วย เป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุด นี่ท่านผอ.ท่านยืนยัน ที่นี่สอนให้ลูกนิ่งได้ในทุกอิริยาบถ ลูกสามารถทำสมาธิได้ในทุกที่ แค่เราเอาใจมาไว้ที่ศูนย์กลางกาย รู้ว่ามันเป็นเคล็ดลับที่วิเศษมาก เห็นไหมจ๊ะ วิเศษมากเลย เพราะฉะนั้นใครให้โน้ตฮาวตรงนี้ท่านเป็นบุคคลอันประเสริฐอย่างยิ่ง ที่เราควรจะบูชาท่าน ตั้งแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรื่อยมาเลย กระทั่งมาถึงมหาปูชนียาจารย์ คือพระเดชพระคุณหลวงปู่ผู้ค้นพบวิชาธรรมกายของเราเป็นต้นนี่นะจ๊ะ หรือว่ามาเป็นเคล็ดลับที่วิเศษมากที่สุด เพราะเป็นวิธีที่ง่ายตรงรัดประหยัดสุดประโยชน์สูง ไม่มีอะไรที่จะง่ายไปกว่านี้ ที่จะทำให้เรามีความรู้สึกอบอุ่นปลอดภัย ไว้วางใจ มีความสุข อุดมไปด้วยวิตามินแห่งดวงปัญญา เหมือนออกสู่ทะเลแห่งความรู้อันบริสุทธิ์ที่ไม่มีขอบเขต และ ประหนึ่งเราเป็นจุดศูนย์กลางของสรรพสิ่งและสรรพสัตว์ทั้งหลาย พอไปถึงณตรงนั้นนะจ๊ะ เราเหมือนเป็นศูนย์กลางของสรรพสัตว์สรรพสิ่งทั้งหมดเลย ศูนย์กลางจริงๆมันอยู่ที่ตรงนี้ตรงฐานที่เจ็ด เพราะนั้นท่านยืนยันว่ามันเป็นเคล็ดลับที่วิเศษมาก ตอนนี้ลูกกลับมาอยู่ที่นราธิวาส ช่างเป็นความรู้สึกที่แตกต่างมากเลยค่ะหลวงพ่อ ลูก เปลี่ยนไป เปลี่ยนไปทั้งเรื่องอารมณ์ แต่ก่อนหวาดระแวงอะไรต่างๆ ต้องพกปืน เดี๋ยวนี้ ติดธรรมาวุธ ลูกนิ่งได้ ในท่ามกลางปัญหา ใจเย็นขึ้น เหมือนจุดเย็นที่กลางเตาหลอม เวลาที่มีปัญหา ลูกแค่เอาใจไปไว้ที่ศูนย์กลางกายเท่านั้นแหละ พอไปไว้ที่ศูนย์กลางกายทันที แล้วทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ด้วยดี เราจะนั่งสมาธิทุกวันเพราะลูกรู้ว่า เมื่อลูกนั่งสมาธิแล้ว พระท่านจะคุ้มครองตัวลูก แต่ก่อนลูกไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่า ในกลางท้องของเราจะมีพระอยู่ กว่าจะมารู้ก็ตอนที่อายุลูกจะหกสิบอยู่แล้ว อืม ก็ถือว่าเป็นผู้ประสบความสำเร็จในชีวิต เขาวัดกันที่ตรงที่ใครได้เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว การที่มีโลกิยทรัพย์ที่ มากมายไม่ได้แปลว่าชีวิตสมบูรณ์ เพราะจะมีความรู้สึกพร่องอยู่เป็นนิด มันไม่เพียงพอเนี่ย มันอยากจะแสวงหาไปเรื่อยไปเพราะมันเพลินต่อการแสวงหา จนหมดเวลาของชีวิต แล้วก็ ไม่ได้พบสิ่งที่ตัวปรารถนา แต่วันใดที่แสวงหาอริยทรัพย์ทรัพย์ภายใน โดยวิธีที่ง่ายใจหยุดนิ่ง แล้วพบอริยทรัพย์คือพระรัตนตรัยในตัวแล้ว วันนั้นเราจะมีความรู้สึกด้วยตัวของเราเอง ว่า เป็นช่วงจังหวะที่ดีของชีวิตที่เราประสบความสำเร็จในชีวิต เราจะปีติและก็ภาคภูมิใจทีเดียวว่าเราสมหวังในชีวิต เราจะมีความรู้สึกยิ่งใหญ่อยู่ในตัว ไม่ยอมสยบ ผู้ที่ มีทรัพย์มากหรือมีอะไรมากมายเนี่ยคือเราเห็นเขาก็เหมือนกับเป็นเพื่อนมนุษย์ คนหนึ่ง ก็ชื่นชมในบุญเก่าที่เขาทำมา แค่นั้นเองแต่ไม่ได้มีความรู้สึกว่า ประหวั่นพรั่นพรึงอะไรเลยเพราะเราก็ไม่ได้คิดว่าจะเอาไปเอาอะไรกับเขา คิดแต่ว่าเราจะเอาไปให้เขา ความรู้สึกเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้น เมื่อเข้าไปถึงพระในตัวนี่แหละ จะมีความรู้สึกเราอยากให้นะ ทั้งทั้งที่โลกียทรัพย์เราก็ไม่ค่อยจะมีแต่เรามีสิ่งที่เหนือกว่าคืออยากจะให้วิชาชีวิต ให้ความรู้ที่จะทำให้เขาสมบูรณ์คือเติมเต็มส่วนที่เขาพร่องเนี่ย ให้มันสมบูรณ์ขึ้น นี่นะจ๊ะ การได้มาพบเจอหลวงพ่อถือว่าเป็นความโชคดีของชีวิตหนึ่งอืม ฟังและชื่นใจ หลวงพ่อทำให้พวกเราเชื่อมั่นว่าศาสนาพุทธจะไม่ล่มสลายอ๋อแน่นอนเพราะเป็นศาสนาประจำโลก อ้าว พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบังเกิดขึ้นเพื่อมนุษย์และเทวดา นี่นะจ๊ะตายแล้วยังตามไปสอน ไม่มีศาสดาใดหรือคุณครูคนใดที่จะตามไปสอนหลังจากตายแล้ว เออมีแต่ไปกราบไหว้ผู้ที่ตายแล้ว แต่นี่ท่านเป็นครูของมนุษย์และเทวดาทั้งหลายนี่ไง แต่ว่าครูไม่ใหญ่ทำตามลำพังไม่ได้หรอก พุทธบุตรต้องเป็นหนึ่งเดียวกันเหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียว พุทธบริษัทสี่ต้องเป็นหนึ่งเดียวกันเหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียว อย่างนี้แหละ เราและชาวโลกก็จะได้รับประโยชน์จากการเป็นหนึ่งเดียวตรงนี้ เพราะว่าพระพุทธศาสนาเป็นความรู้สากลที่ทุกคนต้องศึกษา ไม่ใช่เฉพาะคนใดคนหนึ่งของโลกหรือกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งแต่เพื่อทุกๆคน เพราะฉะนั้นเราจะไปปิดกั้นตัวของเราเอง ให้เปิดใจให้กว้างขวาง ความเชื่อเอาไว้บนหิ้ง แต่สิ่งที่เป็นความจริงนี่เราต้องมาพิสูจน์ ด้วยตัวของเราเองนะจ๊ะ หลวงพ่อกำลังสร้างประวัติศาสตร์พุทธศาสนาเอาละชวนทุกคนอย่ามาสร้างประวัติศาสตร์ของพุทธศาสนา นี่ท่านก็ชื่นชมนะจ๊ะ ว่าสิ่งที่หลวงพ่อทำเป็นความมหัศจรรย์มากๆเลยค่ะ แต่ความมหัศจรรย์นี้ต้องมาช่วยกันทำแล้วมันกำลังจะเกิดขึ้นแต่เราช่วยกันสร้างโมดุลนี้นะจ๊ะ หลังคามหารัตนวิหารคด เสร็จแล้วเดี๋ยวมันจะมหัศจรรย์เพราะเราจะไปกราบอาราธนาพุทธบุตรหลากนิกายทั่วโลก เป็นเรือนล้านเนี่ย มา เป็นทักขิไณยบุคคลนะจ๊ะ มาเป็นเนื้อนาบุญให้กับพวกเราเนี่ย ลูกว่าเป็นเรื่องอัศจรรย์ของคนคนหนึ่งที่เกิดมา แล้วใช้เวลาทั้งชีวิตในการเผยแผ่พุทธศาสนา มุ่งสอนคนเป็นคนดีอืม ตอนนี้ท่านชื่นชมนะ ครูไม่อยากก็ชื่นใจแถมมีกลอนมาด้วย แต่งเพราะมากเลย แต่ว่าเก็บไว้อ่านเอง มันเพราะนะ เพราะมากเลย ที่วัดพระธรรมกายทุกสิ่งคือความอัศจรรย์ อยากให้ทุกวัด อัศจรรย์ แล้วก็อยากให้ทั่วโลกอัศจรรย์ ทุกสิ่งสร้างกันด้วยฝีมือมนุษย์ด้วยพลังศรัทธาอย่างเต็มเปี่ยม โลกในนามเพื่อนครูสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และสี่อำเภอจังหวัดสงขลา ขอกราบขอบพระคุณหลวงพ่อที่เมตตาให้โอกาสทองของชีวิต อืมนี่ท่านก็ชื่นชมไปเลยนะ อืม หลวงพ่อเป็นผู้นำทางพวกเราออกจากกลางทะเลแดดที่แผดเผา พาเราไปน้ำตกที่มีน้ำทิพย์ที่เย็นฉ่ำอืม โอ้คืนนี้จะนอนหลับหรือเปล่าก็ไม่รู้ หลวงพ่อก็มาช่วยพวกเราที่ตัวหลวงพ่อเองอืมก็ต้องช่วยกันต่อกันไปนะจ๊ะบอกกันต่อกันไป ไปแนะนำเราทำได้อย่างไรเราก็แนะนำยามใดที่เกิดความสะดุ้งกลัวภัย ให้ระลึกนึกถึงพระรัตนตรัยที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด แค่หลับตาเบาๆใจหยุดอยู่กลางกายเนี่ย แค่นั้นแหละทุกคนทำได้ นะจ๊ะ ไม่ว่าจะมีเชื้อชาติศาสนาและเผ่าพันธุ์ใดทำได้ ไม่ขัดแย้งความเชื่อดังเดิมจะทำให้เข้าใจความเชื่อดังเดิมได้ดีขึ้นเลย เพราะทุกความเชื่อสอนให้ไปสู่สันติ แต่สันติจะอยู่ที่ใจหยุดนัตถิสันติปรังสุขขังนี่ไหมจ๊ะ ความสุขอื่นนอกจาก ใจหยุดใจนิ่งไม่มี หรือจะไปสู่สันตินั้นต้องหยุดนิ่งอย่างเดียวนี่ไง อืมตอนนี้ท่านก็ชื่นชม หลวงพ่อสอนให้พวกเรารู้จักวิธีการที่จะเอาความเย็นกลับไปที่บ้านของเรา และสอนให้เรารู้จักวิธีการหยิบยื่นความสุขเหล่านี้ให้คนรอบข้าง ลูกกลับมาเป็นครูคนใหม่ อื กลับมาพร้อมที่จะต่อสู้ แต่ว่าเป็นการต่อสู้อีกรูปแบบหนึ่ง เพราะลูกรู้ว่าเกราะที่จะคุ้มครองตัวลูกได้ดีสุดก็คือพระที่อยู่ในตัวนั่นเอง อะไรจะเกิด มันก็ต้องเกิด ตอนนี้ลูกมีพลังมีกำลังชีวิตเพิ่มขึ้น และพร้อมที่จะอยู่ต่อเพื่อทำหน้าที่ครูผู้พิทักษ์แผ่นดินไทยต่อไป ลูกจะไม่หนีจะไม่ย้ายถิ่น อืม แล้วขอภาวนาตัวว่าจะติดตามตามติด หลวงพ่อตลอดไปเพื่อเดินทางไปในเส้นทางบุญสายนี้ อืม ที่ท่านมาต่อสู้เมื่อกี้คือกลับไปต่อสู้กับความกลัว ความหวาดระแวง ความขัดเคืองความโกรธแค้นอะไรต่างๆด้วย การทำใจหยุดนิ่ง แล้วก็จะแนะนำเพื่อนครู แล้วก็ ให้ทำอย่างท่าน อีกท่านจะเป็นแสงสว่างให้กับทุกๆคนที่นั่นอย่างที่ท่านบอก
ฉัน จะติดตามเธอ ดุจดังดวงจันทร์ติดตามราตรี ให้แสงสว่างแด่เธอเพื่อชีวิตที่ดี ดุจดวงสุรี ไขแสงอรุโนไทย ฉันจะเป็นแสงสว่างให้กับเธอ ตลอดเวลาตลอดไป เพื่อที่วันมืดมนจะได้สดใส เป็น วันใหม่ที่ดีของเธอ ฉัน จะติดตามเธอ เพื่อเป็นแสงสว่างให้กับเธอ ให้ชีวิตใหม่ ที่เลิศเลอ แด่เธอทุกที่ตลอดไป ความไม่รู้จริงอันใด ให้หมดไป จากใจของเธอ ฉันจะเป็นแสงสว่างให้กับเธอ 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 ฉันจะเป็นแสงสว่าง
อืมเป็นครูธิดาวรรณลักษณ์ท่านจะกลับไปเป็นแสงสว่าง ให้ที่นั่นเดี๋ยวหัวใจดวงใหม่ ที่ใสๆมีพระมีองค์พระอยู่กลางกาย นี่จ้ะ รอยยิ้มของท่าน อืม ยังก็เศร้าๆนะ อืม นี่เด็กๆบอก คุณครูธิดาเป็นคนดีที่หนึ่งเลย เป็นครูคนดีที่หนึ่งของหนูค่ะ นี่ เด็กนักเรียนมอบดอกมะลิให้แม่ครูเนื่องในวันแม่แห่งชาติ โอ้โหน่ารักมากเลย เห็นไหมจ๊ะ เด็กๆทุกคนรักคุณครูธิดาน่ะ คุณครูธิดาก็รักทุกคน รักผู้ปกครองเพื่อนมนุษย์ พี่น้องผองไทยเพื่อนร่วมโลก ตัวรอยยิ้มอันประเสริฐของท่านดิ เป็นรอยยิ้มที่ออกมาจากภายในเห็นไหมจ๊ะ ดูสดชื่นดูแจ่มใส ที่ถ้าท่านไม่บอกว่าวัยท่านห้าสิบเก้าเนี่ย เราก็นึกว่าสิบเก้าอ่ะนะ อืม ในในพูดภาษาใต้เลยจ้ะว่าคุณครูเป็นคนดีที่หนึ่งของหนู
คุณครูเป็นคนดีที่หนึ่งของหนูค่ะ
คุณครูเป็นคนดีที่หนึ่ง
ของหนูค่ะ
ของหนูค่ะ คุณครูเป็นคนดีที่หนึ่งของหนูค่ะอืม คุณครูธิดาวรรณลักษณ์นี่ อายุห้าสิบเก้าปี นี่ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปอเนาะ จังหวัดนราธิวาสที่ได้เล่าเรื่องผลการปฏิบัติธรรมให้เราฟังและ ทำให้เรามีความมั่นใจว่าทุกคนสามารถเข้าถึงความสุขภายในพระรัตนตรัยในตัวได้โดยไม่จำกัดเชื้อชาติศาสนาและเผ่าพันธุ์ และก็ไม่จำกัดเพศวัยอะไรต่างๆแม้ มาไกลถึงห้าสิบเก้าปี ใกล้จะปลดเกษียณท่านก็ยัง มาถึงที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดได้ นี่นะจ๊ะเดี๋ยวเรามาอนุโมทนาสาธุการกับท่านจ้ะ สาธุ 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 เดี๋ยวเราฟังคุณครูธิดาวรรณลักษณ์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปอนาจังหวัดนราธิวาส ว่าท่านอยากจะเป็นอะไร อืม
ฉันอยากจะเป็นดอกไม้แห่งจักรวาลที่โปรยสายทานแห่งคุณงามความดี
ดังดาวโปรยแสง ในยามราตรีเพื่อสร้างโลกใบนี้ให้งามอำไพ
ฉันอยากจะเป็นดอกไม้แห่งจักรวาลที่แย้มชื่นบานไม่ว่าที่หนใด
จะเป็นดอกไม้ ที่ไม่เหมือนใครยิ่งการผ่านไปยิ่งงามตา อยากให้โลกนี้ เป็นดังสวรรค์ทุกชาติร่วมสร้างขึ้นมา
ด้วยรอยยิ้ม
ด้วยรอยยิ้ม
ด้วยความรัก
ด้วยความรักความเมตตา ด้วยปรารถนา ให้โลกใบนี้เป็นหนึ่งเดียวกัน
ฉันอยากจะเป็นดอกไม้แห่งจักรวาลที่โปรยสายทานแห่งคุณงามความดี
ดังดาวโปรยแสง ในยามราตรีเพื่อสร้างโลกใบนี้ให้งามอำไพ
ฉันอยากจะเป็นดอกไม้แห่งจักรวาลที่แย้มชื่นบานไม่ว่าที่หนใด
จะเป็นดอกไม้ ที่ไม่เหมือนใคร ยิ่งการผ่านไปยิ่งงามตา อยากให้โลกนี้ เป็นดังสวรรค์ทุกเผ่าพันธุ์สร้างขึ้นมา
ด้วยรอยยิ้ม
ด้วยรอยยิ้ม
ด้วยความรัก
ด้วยความรักความเมตตา ด้วยปรารถนา ให้โลกใบนี้เป็นหนึ่งเดียวกัน อยากให้โลกนี้ เป็นดังสวรรค์ทุกเผ่าพันธุ์สร้างขึ้นมา
ด้วยรอยยิ้ม
ด้วยรอยยิ้ม
ด้วยความรัก
ด้วยความรักความเมตตา ด้วยปรารถนา ให้โลกใบนี้เป็นหนึ่งเดียวกัน
อัล